บทที่สองร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งคำนับฟ้าดิน สองคำนับพ่อแม่ สามสามีภรรยาคำนับซึ่งกันและกัน ส่งตัวเข้าห้องหอ ซุนเย่ซวนติดตามสาวใช้ที่ช่วยเธอเข้าไปในบ้านใหม่เหมือนหุ่นกระบอก เธอมองเห็นอะไรไม่ชัดเจนภายใต้ผ้าคลุมหน้าเจ้าสาว เธอก้มศีรษะลงและมองไปที่ขายาวข้างๆเธอ แก้มของเธอแดงเต็มไปด้วยความเขินอาย จากวันนี้ไปผู้ชายคนนี้คือสามีของเธอเธอมาที่โลกนี้ข้ามเวลาและอวกาศเพียงเพื่อพบเขา ซีเหนียงกล่าวคำมงคลซุนเย่ซวนอยู่ในความงุนงง หลังจากนั้นไม่นาน เธอเงยหน้าขึ้นและเห็นเจ้าบ่าวในชุดแต่งงาน นั่นคือผู้ชายของเธอ โอหยางอี้ฟานมองไปที่ซุนเย่ซวนอย่างเสน่หา ด้วยการเตือนของซีเหนียงซุนเย่ซวนจึงกินเกี๊ยว ให้กำเนิดหรือไม่ ซีเหนียงถาม แก้มของซุนเย่ซวนแดงระเรื่อ สุขภาพแข็งแรง โอหยางอี้ฟานมองไปที่ซุนเย่ซวนอย่างอ่อนโยน พักที่นี่ก่อนฉันจะกลับมาในไม่ช้า ตกลง หลังจากที่โอหยางอี้ฟานจากไปแล้ว สาวใช้ก็นำชามรังนกมาให้ ซุนเย่ซวนรู้ว่าโอหยางอี้ฟานสั่ง ดังนั้นเธอจึงกินมันอย่างมีความสุข แต่เธอไม่เต็มใจกินสิ่งอื่น เธอเป็นเจ้าสาวในวันนี้ดังนั้นเธอควรจะดูสวยงาม ถ้าเธอท้องป่องออกมาเพราะกินมากเกินไปจะส่งผลต่อภาพลักษณ์ของเธอขนาดไหน ตกกลางคืนซุนเย่ซวนนั่งอยู่บนเตียง มองแสงจันทร์นอกหน้าต่างด้วยสีหน้างุนงง หลังจากอยู่ในโลกนี้มาหลายปีเธอก็ลืมไปนานแล้วว่าเธอเคยเป็นเช่นไร ที่นี่มีพ่อแม่พี่น้องและผู้ชายอันเป็นที่รักเธอคิดว่ามันสวยงามมาก ถ้าเธอได้รับอนุญาตให้กลับไปตอนนี้ คนนับร้อยจะต้องไม่มีความสุข ซวนเอ๋อ โอหยางอี้ฟานเดินโซซัดโซเซเข้ามา ซุนเย่ซวนบิดผ้าเช็ดหน้าของเธอและมองไปที่ชายตรงหน้าเธออย่างเขินอาย เนื่องจากการดื่มเหล้าเขาจึงจริงจังน้อยกว่าปกติเล็กน้อย เกียจคร้านและมึนเมามากกว่าเดิมเล็กน้อย โอหยางอี้ฟานนั้นมีเสน่ห์มากกว่าปกติ ซวนเอ๋อคุณรีบร้อนหรือไม่ ซุนเย่ซวนก้าวไปข้างหน้าสองสามก้าวถอดเสื้อคลุมของเขาออกแล้วพูดว่าฉันจะขอให้สาวใช้เตรียมน้ำร้อน คุณจะได้ล้างตัวก่อน โอหยางอี้ฟานพยักหน้าควรทำความสะอาดจริงๆทั้งตัวมีกลิ่นเหล้า ดังนั้นฉันจึงไม่สามารถทำให้ซวนเอ๋อเป็นลมได้ เสียงข้างในหยุดลงหลังจากเทียนสีแดงดับชั่วข้ามคืน สาวใช้ที่เฝ้าอยู่ข้างนอกแก้มแดงระเรื่อ แอบถอนหายใจว่าเจ้านายของพวกเธอช่างแข็งแกร่งยิ่งนัก ไม่มีแม่สามีในบ้านคอยตั้งกฎเกณฑ์ ดังนั้นซุนเย่ซวนจึงสามารถนอนหลับได้นานเท่าที่ต้องการ โอหยางอี้ฟานควรจะไปที่พระราชวังเพื่อทักทายฮ่องเต้และไทเฮา เมื่อซุนเย่ซวนตื่นขึ้นก็สายมากแล้ว พระชายาตื่นแล้วหรือเพคะ สาวใช้เดินเข้ามา ท่านอ๋องกำลังทำงานในห้องหนังสือ ท่านสั่งว่าถ้าพระชายาตื่นขึ้นจะแจ้งให้ท่านอ๋องทราบ สาวใช้จะรายงานทันที รอสักครู่ซุนเย่ซวนห่อร่างกายที่ปวดเมื่อยของเธอและพูดอย่างไม่พอใจฉันจะตื่นทันทีที่ฉันตื่น จะมีประโยชน์อะไรที่จะบอกเขาอย่าไปรบกวนเขาเตรียมน้ำร้อนให้ฉันด้วยฉันต้องการอาบน้ำ เพคะหลังจากที่สาวใช้ออกไปซุนเย่ซวนก็ยกผ้าห่มขึ้นเพื่อดูร่างกายของเธอ ร่างกายที่บอบบางแต่เดิมมีรอยฟกช้ำขนาดใหญ่ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเมื่อคืนนี้รุนแรงแค่ไหน เมื่อนึกถึงการขาดความยับยั้งชั่งใจของชายผู้นั้นซุนเย่ซวนก็ทั้งรำคาญและเขินอาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อผู้ชายเรียกชื่อเธอขณะออกกำลังกาย ความเสน่หาในน้ำเสียงนั้นทำให้เธอเคลิ้มได้ง่ายเสมอ พระชายากำลังคิดอะไรอยู่โอหยางอี้ฟานเดินเข้าไปที่ประตูเห็นซุนเย่ซวนนั่งอยู่บนเตียงด้วยความงุนงง และกอดเธอไว้ในอ้อมแขนของเขา ซุนเย่ซวนผลักเขาอย่าแตะต้องฉันมันเจ็บเหมือนตกนรก มันเป็นความผิดของสามีมาเลยตีฉันเพื่อระบายความโกรธของคุณโอหยางอี้ฟานจับแขนของซุนเย่ซวน และวางไว้บนหน้าอกของเขา ซุนเย่ซวนเต็มใจที่จะทุบตีเขาที่ไหนเธอดึงมือออกและผลักเขาอย่ายุ่งฉันต้องการอาบน้ำ สำหรับสามี ตกลงตกลงฉันจะรอคุณที่นี่อย่าโกรธโอหยางอี้ฟานเห็นว่าการแสดงออกของเธอไม่ถูกต้อง ดังนั้นเขาจึงเปลี่ยนคำพูดทันที เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วห้าปีในพริบตา ร่างที่สวยงามออกมาจากหลังต้นไม้มองไปรอบๆด้วยดวงตาที่ฉลาดคู่นั้นและทำหน้ามุ่ยเมื่อไม่เห็นร่างใด เสด็จพ่อกับเสด็จแม่ไปไหน ทำอะไรอยู่เด็กน้อยคนหนึ่งเดินไปหาสาวน้อยใต้ต้นไม้ เด็กหญิงตัวเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่หลังต้นไม้ตอนนี้ดูเหมือนจะอายุเพียงสองขวบเท่านั้นและเธอก็น่ารักมาก เมื่อเด็กหญิงตัวเล็กๆเห็นเด็กชายตัวเล็กๆเธอก็รีบเข้ามาอย่างมีความสุข พี่ชายไม่เลว เด็กน้อยคนนั้นยังเป็นลูกของโอหยางอี้ฟานและซุนเย่ซวน เด็กชายชื่อโอหยางหยุนอี้และเด็กหญิงชื่อโอหยางเคอเคอ หลังจากความพยายามอย่างไม่หยุดยั้งของโอหยางอี้ฟานและซุนเย่ซวนให้กำเนิดโอหยางหยุนอี้ในปีที่สอง และโอหยางเคอเคอในปีที่สามหากไม่ใช่เพราะมาตรการคุมกำเนิดของซุนเย่ซวน เธออาจต้องให้กำเนิดลูกสองคนในปีที่สี่และห้าพลังการต่อสู้ของผู้ชายแข็งแกร่งเกินไปและในฐานะภรรยา เธอทนไม่ได้ทำไมคุณมาอยู่ที่นี่คนเดียวคนรับใช้อยู่ที่ไหนทำไมพวกเขาถึงปล่อยให้คุณอยู่ที่นี่คนเดียว โอหยางหยุนอี้มีท่าทางเหมือนโอหยางอี้ฟานในวัยเด็ก ในเวลานี้เขาก็เหมือนกับโอหยางอี้ฟานเมื่อเขาเข้มงวดไม่มีใครสงสัยในสายเลือดของเขาแม้ว่าเขาจะออกไป บางคนก็จะจำได้ว่าเขาเป็นลูกของครอบครัวโอหยางได้ในพริบตา เสด็จพ่อกลับมาจากการปราบโจรเขาสัญญาว่าจะพาฉันไปเล่นซ่อนหาแต่เขายังไม่ปรากฏตัวจนถึงตอนนี้ เสด็จพ่อแย่ที่สุดโอหยางเคอเคอพูดอย่างไม่พอใจ โอหยางหยุนอี้มองไปที่โอหยางเคอเคอด้วยสายตาเห็นอกเห็นใจ จากประสบการณ์ที่เขาเกิดเร็วหนึ่งปีถ้าเสด็จพ่อไม่กลับบ้านเป็นเวลาสามเดือน สิ่งแรกที่เขาจะทำเมื่อกลับถึงบ้านคือพาเสด็จแม่และพระสนมไปที่สวนหลังบ้านเพื่อปรึกษาเรื่องสำคัญ ทุกปีที่ผ่านมาเสด็จพ่อจะไม่ปรากฏตัวจนกว่าจะคุยกันในวันรุ่งขึ้นในเวลานี้ เขากล่าวว่าจะเล่นซ่อนหากับโอหยางเคอเคอแต่ที่จริงเสด็จพ่อพาเสด็จแม่และพระสนมออกไปนานแล้ว เสด็จพ่อและเสด็จแม่จะไม่ไปกับคุณฉันจะไปกับคุณ โอหยางหยุนอี้จับมือเล็กๆของโอหยางเคอเคอถ้าคุณรู้สึกเบื่อเราไปเล่นกับลูกพี่ลูกน้องของเราได้ ลูกพี่ลูกน้องที่โอหยางหยุนอี้กำลังพูดถึงคือลูกชายของซุนหลิงหยางในตอนแรก ซุนหลิงหยางแต่งงานกับหลิงหลงและให้กำเนิดซุนซูลูกชายของเขาในปีที่สอง ตระกูลซุนตอนนี้เต็มไปด้วยความผันผวนลูกชายคนโตเป็นขุนนางลูกชายคนที่สองเป็นแม่ทัพ และลูกสาวเป็นพระชายาเมื่อได้ยินว่าเขาสามารถไปเล่นกับลูกพี่ลูกน้องของเขาได้โอหยางเคอเคอก็มีความสุขทันที เธอจับฝ่ามือของโอหยางหยุนอี้และวิ่งไปที่คอกม้าอย่างตื่นเต้น พี่ชายไปกันเร็วฉันคิดถึงท่านตากับท่านยายของฉันโอหยางหยุนอี้ไม่เหมือนกับน้องสาวคนนี้แม้ว่าเขาจะอายุเพียงสี่ขวบ แต่เขาสามารถทำหลายสิ่งหลายอย่างได้สำเร็จ โอหยางอี้ฟานฝึกฝนเขาอย่างเคร่งครัดตามแบบฉบับที่ผู้สืบทอดจะต้องได้รับการฝึกฝน เขาเริ่มนั่งท่าม้าและฝึกศิลปะการต่อสู้เมื่อเขาอายุเพียงสามขวบซึ่งทำให้ซุนเย่ซวนรู้สึกแย่ แต่ทุกครั้งที่เธอประท้วง โอหยางอี้ฟานก็เหวี่ยงเธออย่างแรงจนเธอไม่มีเรี่ยวแรงที่จะนึกถึงโอหยางหยุนอี้ ดังนั้นโอหยางหยุนอี้จึงต้องแบกรับภาระหนัก ที่เพื่อนส่วนใหญ่ของเขาไม่สามารถแบกรับได้ตั้งแต่อายุยังน้อย ในห้องมีเมฆครึ้มและฝนพรำหญิงสาวผู้เกียจคร้านนอนอยู่บนหน้าอกของชายคนนั้น ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยเหงื่อเธอเปิดปากเล็กๆของเธอเล็กน้อยแล้วหายใจออกหนักๆไม่ถูกต้องเคอเคอบอกว่าเขากำลังเล่นซ่อนหากับเราลุกขึ้นเร็วๆหญิงสาวลุกขึ้นนั่งทันที ฉันได้บอกหยุนอี้ดูแลเธอแล้วโอหยางอี้ฟานดึงซุนเย่ซวนลงมาและยังคงดำเนินการก่อนหน้านี้ ถ้าคุณยังมีแรงเราก็ไปต่อได้สามีของคุณจากไปสามเดือนแล้วคุณคิดถึงฉันไหม คุณมองดูเด็กน้อยสองคนนั้นทุกวัน ออกไปสักพักก็ไม่มีปัญหา คุณไม่อิจฉาลูกๆของคุณเองหรือ ซุนเย่ซวนสะกิดหน้าอกของเขา ยิ่งฉันมีชีวิตอยู่มากเท่าไหร่ ความหวังของฉันก็ยิ่งน้อยลงเท่านั้น ฉันคิดว่าซวนเอ๋อมีตาสำหรับฉันเท่านั้น โอหยางอี้ฟานกล่าวและพลิกตัวกดเธอลง พระชายาพูดจริงๆว่าสามีของเธอไร้ค่า ดังนั้นสามีจึงต้องทำตัวเป็นสามีที่ดี สิบปีต่อมาโอหยางอี้ฟานได้มอบพระราชวังให้กับโอหยางหยุนอี้ลูกชายคนโต โอหยางหยุนอี้เป็นทั้งบุญและบูตั้งแต่อายุยังน้อย และติดตามโอหยางอี้ฟานในสนามรบหลายแห่ง และไม่เคยพ่ายแพ้โอหยางอี้ฟานไม่เพียงแต่มอบวังให้กับเขาเท่านั้น แต่ยังมอบอำนาจทางการทหารให้กับเขาด้วย ในช่วงเวลาที่เหลือโอหยางอี้ฟานพาซุนเย่ซวนท่องไปทั่วล่า พวกเขากลับไปที่เมืองหลวงเมื่อพวกเขาได้ยินว่าชายชราของตระกูลซุนเสียชีวิตแล้ว ในเวลานั้นลูกชายคนโตโอหยางหยุนอี้ได้แต่งงานกับลูกอนุของขุนนางขั้นสองในฐานะพระชายาของเขา และคู่หนุ่มสาวก็รักกันเหมือนพ่อแม่ โอหยางเคอเคอองค์หญิงน้อยแต่งงานกับจองหวนคนใหม่ และพวกเขาก็รักกันมาก จองหวนกลายเป็นอัครเสนาบดีที่อายุน้อยที่สุดในเวลาเพียงไม่กี่ปี เขาไม่เคยรับนางบำเรอเลยในชีวิตของเขา และเขาและโอหยางเคอเคอใช้ชีวิตคู่ร่วมกันตลอดชีวิต